Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ต้องอยู่ในหน้านี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลาที่ลีกใหม่เริ่มต้นกันแล้ว <laughs> ซึ่ง ผมไม่เคยตีตั้งแต่แรกเลย <laughs> ส่วนใหญ่ลีกนะผมจะปล่อยให้พวกเขาตีกันไปก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะแต่วันนี้ เวลาก็มาถึงแล้ว เวลาที่เราจะตีลีกเป็นอันดับแรก <laughs> ไปลุยกัน มาดูซิว่า ผู้ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหน เราจะได้อันดับสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่การแข่งขันอื่นก็เปิดแล้วนะแต่ว่าผมไม่สนใดๆทั้งนั้นลีกเท่านั้นในวันนี้นะครับเล็บยาวต้องเป็นของผมนะครับ เดี๋ยว ชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว <laughs> ทีลิซิโนซอรัสนะครับน่าจะชื่อนี้นะครับเรียกถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ทีลิซิโนซอรัสนะครับน่าจะชื่อนี้แหละ <laughs> จะตีลีกเขากูยังไม่รู้เลยว่ามันชื่อตัวอะไรวะ <laughs> ทีลิซิโนซอรัสนะครับผมก็จะเอาไปแย่งก่อนละกันผมก็จะเอาเป็นตัว แย่งลีกก็ต้องประมาณนี้นะครับ มีน้ำสักตัวไหมที่แบบว่า ลุยมาเลยครับมาดูกันว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครนะครับมาผมจะมาลองว่าผมจะสามารถประกาศความยิ่งใหญ่ในลีกนี้ได้หรือไม่นะครับ <laughs> ดูแต่ละตัวสิวะโอ้โหรุนแรงกระจาดเลยหัวรุนแรงไปไหมเนี่ยเฮ้ยแต่เรา เฮ้ย <laughs> เขียวง่ายเลยนะโจมตีไปเลยนะครับ <laughs> มาเราต้องได้20คะแนนแรกอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้มากกว่า20แน่เพราะว่าไดโนเสาร์ผม เก่งกว่าเขาเยอะไง <laughs> นี่ เราพูดข่มก่อนบ้านี่ครั้งแรกไงถ้าไม่ชนะมันก็ไม่ไหวนะครับมาเลย ใส่เข้ามาโอ้โหพอจะคิดได้ <laughs> โอเคไพโรแรปเตอร์ลูกพ่อจัดการให้หมดอย่าให้เหลือ หนี จัดการมันหนี <laughs> มาตัวสุดท้ายนะโอ้โหโจมตี9ไม่สะเทือนเรือนลั่นเลยนะครับ <laughs> เอาไดโนเสาร์มาแกล้งเกินไปนะครับมาเลยก็แน่แหละเพิ่งจะเริ่มลีกไปกี่นาทีเอง9นาทีนะครับ ดังนั้น คู่ต่อสู้หวานหมู <laughs> จัดการมันไพโรแรปเตอร์ตบก็ให้นี่ ขนาดบอนต้าซอรัสบอนิต้าซอรัสก็ยังล้มนะครับ <laughs> มันชื่อบีนิต้าซอรัสหรือเปล่า <laughs> ผมก็ฉลอง22แต้มแรกของผมแล้วนะครับ อันดับโอ้ยเลื่อนแรงแล้ว <laughs> อยู่อันดับที่72เอ้ยไม่ใช่79นะครับพูดไปมั่วตัวเลยนะครับ อยู่แรงทองแดงแล้วนะครับเปิดการ์ด <laughs> ต้องได้ของดีอย่างแน่นอนเฮ้ยนิดเดียวโอ้โหอะไรวะ ถ้าผมได้นะ ก็ยังไม่หยุดหรอก <laughs> เผื่อได้ตัวที่2ไงเรื่องของเรื่องนะครับ มา แรกนี้แหละคงจะแบบว่าดูดีกันแล้วแหละ ผมก็จะเอา กินเนื้อไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอากินพืชไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอานกไปสักตัวโอเคลุย นานๆผมก็จะมาโชว์ตีแรงสักทีนะครับปกติผมจะไม่ค่อยโชว์ตีแรงเท่าไหร่นะโอ้ยดูตัวดิ โอ้ยที่ผมไม่ค่อยโชว์ตีแรงเท่าไหร่เพราะว่าไดโนเสาร์ผมรู้สึกว่าจะอ่อนด้อยกว่าเขานะครับในเลเวลเท่านี้นะผมก็จะทำการ เปลี่ยนตัว <laughs> โดนโจมตีส่องเราก็ยังไม่ไปอยู่แล้วมาเลยเนี่ยต้องพอสู้ได้มึงแหละ <laughs> โอ้โหแต่กินเนื้อมันนี่มี gen 2ด้วยอ่ะโอ้โหเนี่ยมีเวโรซีแรปเตอร์ gen 2เลยนะครับ นะยังคิดสู้ยังคิดสู้ ใจถึงจริงๆนะครับเมื่อตาหน้ามันมี3นะมันมี3มันยังล้มผมไม่ได้หรอกผมกันป้องกัน1ไว้ก่อน จริงอันโอ้มันไม่ป้องกันด้วยตะกี้โจมตีมันไปก็ดีอ่ะ พลาดไปเลยนะครับ มาเลยอย่าคิดเยอะ <laughs> มีไฮบริดไหมฮะ โจมตี2นะครับเหลือไว้1อีก ใจมันได้ไอคนนี้1 2อุ้ยต้องโจมตียัน4เลยเหรอ3 4นะครับผมโจมตีหมดเลยโอเคตายซะ นี่นะจิกก็ให้นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ตายแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่มันต้องโจมตียัน2เลยนะมันมี3เองตาหน้าผมมี4แล้วนะ <laughs> แต่ว่าโอ้โหเคี้ยวยากนะเพราะว่ากินพืชนะตัวต่อไปนะครับ โจมตี2ไปแล้วนะครับ มันเหลือไว้1นะจำไว้นะครับ <laughs> ฉันไม่แพ้นายง่ายๆหรอกฉันจะบอกให้ ฉันจะ เดี๋ยวดูพลังโจมตีดูอะไรก่อนนะครับ ผมว่าไหวอะมา เก็บไว้4เลยนะครับ <laughs> นายต้องใส่ฉันทั้งหมดอะเพราะว่านายกลัวว่าฉันจะป้องกันใช่ไหม <laughs> มันเลย4เสร็จโจรโอเคเรียบร้อยมันเป็นแผนล่อเสือเอาถ้ำนะครับ พลังโจมตีดูดีกันแต่ว่าตัวสุดท้ายดิเราจะแย่นะครับเพราะเราแพ้ทางด้วย1 2นะครับ แล้วก็3แล้วก็ ไหนดูสแต็กมันหน่อยป้องกัน1 2 3ก็อยู่แล้วเหลือไว้2โอเคสวยหรูบลูกา <laughs> กัดซะให้เรียบร้อย ทำอะไรได้ <laughs> โถให้เก็บไว้4ด้วยทำอะไรได้ถ้าเก็บไว้4นี่ถ้ามันป้องกัน4นี้เราเน่าเลยนะ <laughs> ถ้ามันป้องกัน4เราเน่าเลยนะถ้ามันเก็บไว้4นะครับ นานโจมตี4โอเค หูอะไรก็ต้องเข้าข้างเราบ้างแหละ <laughs> ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับเขียวง่ายอยู่โอเค จัดการมันทาราโนไททัน เงียบเรียบร้อยมันแกร่งกว่าที่ผมคิดไว้นะเนี่ยโอเค ยก2ก็ผ่านไปอุ้ย33เลยเหรอก็แน่แหละเพราะไดโนเสาร์เราอ่อนฝ่านะครับ เฮ้ยแรงเงินแล้วอ่ะ <laughs> เป็นไงข้ามผ่านอย่างรวดเร็วนะครับโอเค อย่าเพิ่งไปหยุดที่แรงทองเลยขอฉันผ่านไปอีกได้ไหม <laughs> โอเคผมอยู่อันดับที่85ในแรงเงินนะครับผมก็จะต่อเลย แต่ผมว่าพวกนี้คงจะไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่น่าไหวว่ะ ต้องคิดนะครับไม่น่าไหวนะผมก็จะเริ่มต้นที่เลือดที่ประมาณ400นะเอ้ยเลือดที่ประมาณ400นะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ อ่ะ ไหวละ ลองดู มาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครมั่งนะครับแล้ว อานุภาพจะรุนแรงและแรงแค่ไหน ก็ยังพอไหวอยู่นะครับ <laughs> แต่ตัวแรกสงสัยผมต้องตายแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ตายก็ได้นะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัว damage มันก็ลดลงแต่ถ้าโดนโจมตี2นี้ก็ไปเหมือนกันนะครับ ทำยังไงดีวะ คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหมี400เอง เปลี่ยนตัวดีฝ่า เอ้าเอ้ยกดผิดโอ้โหเอ้ยกดผิดนะชิบหายแล้ว <laughs> ตายเลยมาถึงก็โอ้เอ้ยกดผิดนะชิบหายแล้วโดนโจมตี2นะครับตายโอ้โห กดผิดนะ โอ้โห โชคร้ายสุดๆเลยอะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรในความโชคร้ายก็อาจจะมีโชคดีแฝงอยู่นะครับเฮ้ยต้องโจมตียัน3เลยเหรออย่างนี้ผมก็ตายแมปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเป็นบอนโตมาเราก็ไม่ตายหรอก <laughs> โบนิตาซอรัสนะครับเราก็ไม่ตายหรอกไอ้ตัวนี้66เองไม่เท่าไรไม่เท่าไรมาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่ตายฉันอึดทน แข็งแกร่งทัเจบาร่าสู้เขา <laughs> พอเลือกผิดนะทัเจบาร่าโอ้ยมีแค่96เอง ต้องทัเจบาร่ายันไว้นะครับต้องยันไว้ไหม ผมว่าต้องยันไว้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับแล้วก็เอาเก็บไว้2 <laughs> มันมี4นะครับมาเลย ใส่มา มาเลย โจมตี4 <laughs> ไม่โจมตีเหลือ3นะครับชิบหายผมตายแน่เลยนะครับ ถ้าโจมตี3เนี่ย ไม่โจมตีแต่ผมจะ ไม่เปลี่ยนละผมจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ อันนะอย่างน้อยก็ได้ stack กันไป2นะครับ <laughs> มันรู้ได้ไงว่าผมจะโจมตี2นะครับมันมี5นะครับมาเลย มาเลยมาเลยอดใจไม่ไหว ต้องโจม ไม่โจมว่ะโอ้โหโชคดีจะจัดนะครับเนี่ยเราก็ตอนไปเรื่อยนะครับถ้ามันไม่โจม นั่นแหละเกือบตายเกือบตายเลยทีเดียว อดใจไม่ไหวดิมี7แล้วอดใจไม่ไหวแน่ <laughs> เอาซิ มี7อันนี้อดใจไม่ไหวแน่ ถ้าไม่โจมตีมันตายนะครับโจมตี7เสร็จผมนะครับโอ้โหโดนงับก็ให้โอ้โหหลายกาดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห 2,000 ฝ่าเลยนะครับ อ่ะ ผู้เสียสละที่จากไปต้องทำให้ผู้อยู่ต่อไปแข็งแกร่งนะครับนี่ เป็นไง คมเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> จัดการมันทัดเจปะล่ะ นี่นะเรียบร้อย <laughs> มาเลยเหลือตัวสุดท้ายนะครับถึงผมจะแพ้ทางแต่ว่าก็แพ้ไม่สนิทนะครับ <laughs> มาเลยมาเลยกาใส่มาล่ะ ให้เก็บไว้สี่เลยด้วยหนี เก็บไว้สี่ก็ตายอยู่ดิเพราะฉันเตรียมไว้ให้นายแล้วจัดการมันทัดเจปะล่ะ อย่ามันไว้นี่ ล้มตัวใหญ่มันต้องโคตรดัง <laughs> เรียบร้อย โอ้โหพลาดตัวแรกพลาดจัด <laughs> เกือบแพ้เลยทีเดียวโอ้โหได้36อ่ะก็คิดดูอ่ะ <laughs> ข้ามแรง ไม่ข้ามอ่ะโอ้โหแสดงว่าเขาสู้กันไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย เราเกือบ100แล้วยังไม่ข้ามแรงเหรอยังนะครับเฮ้ยอีกนิดนึงโอ้โห ได้600ก็ยังดีนะครับไปลุยต่อนะครับ ผมว่า ตะกี้มันก็ดูเดือดแล้วนะก็ กินเนื้อเปลี่ยนดีฝ่านะครับผมจะเอาเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เอาเป็นตัวนี้ เฮ้ยแพ้มั่งก็ไม่เป็นไร เรามันดูเด็ดเผ็ดมันจะเอานกไปตัวหนึ่งเอานี่อ่ะมาลุยอ่ะเชื่อไหมตอนนี้ผมไม่ทำภารกิจเลเวลเลยนะครับ เพราะว่าเฮ้ย800 900 700ชิบหายแล้ว ก็คือที่ผมไม่ทำภารกิจเลเวลเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่เลเวล43มานะครับไดโนเสาร์มันโคตรแข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกแพ็กการแข่งขันเลยนะนี่ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับมันแข็งแกร่งแบบจนผมนี้แบบว่าโอ้โหสะเทือนซางอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็สู้ยากอะไรยากนะครับซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ทำเลเวลนะแต่ว่าผมจะเน้นฟาร์มไดโนเสาร์เป็นหลักนะครับ มาเลย gen 2ฉันก็ไม่กลัว <laughs> ใส่เข้ามาชิบหายมันมีเลือดต้อง800เนี่ย ตาหน้ามันเมื่อกี้มันป้องกันมันมี3นะครับ ตาหน้ามันมี3แน่ผมจะ <laughs> มาเลยตาหน้ามันมี3นะมาเลย กล้าใส่ไหม <laughs> ฉันไม่ตายหรอกฉันอมตะฉันอึดทนฉันแข็งแกร่งที่สุด มาเลย ต่อให้ต่างกันยังไงอ่ะผมก็จะไม่นั่นเด็ดขาดเลยนะครับผม สู้ด้วยน้ำใจนักกีฬานะผมพูดตรงๆเลยนะ <laughs> ผมจะไม่มีการอ่อยผม รู้ว่าแพ้ผมก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับอย่างน้อยๆต้องล้มให้ได้สักตัวสองตัวนะครับนี่มันเป็นศักดิ์ศรีของผมนะมาเลยอันนี้ผมรู้เลยว่าขาดเชือกนะครับสู้ไม่ได้เลยนะอันนี้แพ้แน่นอนนะครับ อันน่าใจดี <laughs> ใจดีอย่างเงี้ยฉันชอบจัดการมันนี่แหละตายไปซะไม่ตายหรอกโอ้โหแต่622เลยนะทีนี้ล่ะมันมี7แล้วโอ้โหชิบหายแล้วมันต้องโจมตีผมยัน6อะถึงจะล้มผมได้นะถ้าโจมตี6เข้าทางนะครับ โจมตี6ไหมนั่นไงโอ้โห โอเค ทีนี้ละมึง <laughs> มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้นโอ้โหเราต้องโจมตีมันยัน2เลยนะผมนึกว่ามันจะโจมตี1เฮ้ย2ต้อง3ดิตะกี้มันมี7นะ1 2 3นะครับแล้วก็ ต้องป้องกันให้ตัวเองรอดด้วยโอ้โหแทบจะไม่รอดนะครับ1 2 3นะครับ เหลือไว้2โอเคมา <laughs> ตายซะเงียบเรียบร้อย อย่างน้อยๆก็ล้มไม่ได้ตัวหนึ่งแล้วโอ้โหตัวนี้เลือด900เลยอะ มี4นะครับ ล้มยากจัดๆเลย <laughs> มามันจะโจมผมมะ โจมตีโจมตีโจมโจมตี4จริงด้วย <laughs> โอเคยังอยู่นะครับ อดใจไม่ไหวใช่ไหมเปลี่ยนตัวนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวล้มไม่ได้นะครับ1 2 3นะครับ โอ้ยต้อง4เลยเหรอแล้วเก็บไว้เพื่อน1นะครับจัดการมัน ถีบมันหน้ามันซะ หนีเกลียดขี้หน้าจัดจัด นี่ถ้าผมเหลือสัก2 stack นี่มีสิทธิ์ชนะนะครับแต่ว่า stack ผมเหลือน้อยเกินไปละ ทีนี้ผมว่าผมก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับ ต่อถ้ามันโจมตี4ผมมีสิทธิ์ชนะนะ โจมตี4โจมตี3เหลือไว้1อีก งับ มาลุ้นกันนะครับ มันเหลือ1ผมมี5แต่ผมว่าผมชนะนะครับจัดการมันทีเล็กก็ทีเล็ก เอ้ย นี่ไงวู้ฮู้ชนะได้อ่ะ <laughs> วู้โชคดีจัดๆนะครับ วู้ฮู้40นั่นไง40เต็มเลยนะครับ ก็มันเท่าตัวเลยอะตะกี้ <laughs> ว้าวแรงทองแล้ว ในที่สุดนะครับผมก็อยู่แรงทองแล้วนะครับเพเดเตอร์นั่นไปลุย <laughs> แรงทองแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่าเปิดไปเปิดมาเดี๋ยวผมเปิดได้เขาดูนะ <laughs> มันวนๆไปวนๆมานะอ่ะมาลุยต่อนะครับตะกี้ค่าพลังมันอยู่ที่600นะครับผมก็จะ เฮ้ยออมไม่ได้นะถ้าออมนี้เท่ากับพ่ายแพ้เลยนะเดี๋ยวค่าพลังอยู่ที่600ฝ่านะครับ600เป็นต้นไปนะครับผมก็จะลองแย่งก่อนนะลองแย่งก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอากินพืชไปตัวหนึ่ง น่าจะไหวปะมั่นใจเลยนะครับแต่แพ้สักตาจะเป็นอะไรไปล่ะอ่ะลุยอ่ะมาดูคู่ต่อสู้นะครับผมว่า800-900โอ้โห 2,000 3,400โอ้โห เอ้ยมึงจะเอาอะไรไปสู้กับมึงวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนตัวไปกูจะตายไหมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนตัวก็ตายนะครับถ้าเปลี่ยนตัวไปโดนโจมตี2คือตายเลยนะครับตายสนิทสิทธิ์หามลงนะครับผมจะป้องกัน1ไว้ก่อนมาเลย โดนโจมตีเละอย่างแน่นอนนะครับไม่มีทางรอดเลย <laughs> ยิบหายแล้ว โอ้โห มันยังเก็บไว้1นะครับ ยิบหายถ้าเราเปลี่ยนตัว ตาหน้ามันมี3นะครับ ป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> เอ้ยมันป้องกัน1อะโถลูกนี้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเราก็ยังโดนอยู่ดีอะแต่ว่าเราไม่ตายนะโอเคมี2มาเลย กล้าใส่ไหม อันน่าโจมตี1นะครับแสดงว่ามันจะต้องป้องกัน1นะตาหน้าผมจะเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วก็ป้องกัน2ชิบหายแล้วมันมี4กูตาย <laughs> โอ้โหแพ้เลยนะครับ แพ้เละเลยนะเนี่ยอันนี้ โอ้โหตายแล้วไม่ได้ล้มสักตัวด้วยชิบหายแล้ว โอ้ยแพ้เละเทะเลยนะครับอันนี้ ผมจะเก็บไว้4เลยนะเพราะว่าอันนี้สู้ไม่ได้แน่ๆแล้วนะครับแต่ว่ากูต้องล้มไม่ได้สักตัวมึงไม่ยอมแพ้มึงมีเล็บยาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโอ้คนละตัวเว้ย <laughs> โจมตี3นะครับโอเคตาย บ้ากูไม่ยอมแพ้หรอกกูต้องล้มมึงให้ได้สักตัวแหละ <laughs> ถ้าล้มไม่ได้ก็ต้องใส่ให้สุดนะครับนี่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  นี่ โอ้โหต้องโจมตีหมดเลยเหรอ อ้าวมันเหลือ1ไม่ใช่เหรอตะกี้ <laughs> แสดงว่าเก็บไว้เพื่อตัวหลังนะครับโอเคเรียบร้อย มา มันเหลือ1ไป นั่นไงเหลือ1จริงๆด้วยครับเก็บไว้เพื่อตัวหลังนะ <laughs> แต่กูก็ใส่ไปเต็มแม็กแล้วว่าโหแพ้แน่นอนนะครับโจมตี5ก็ไม่เหลือแล้วนะ <laughs> โจมตี5เป็นพันเลยนะอะโจมตีมาเถอะอย่ารอเลยแต่ฉันล้มได้ตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วโหต้อง 2,000 เนี่ยแสดงว่าในแรงผมนี่โคตรจะแข็งเลยนะครับ แพ้ไปแล้วนะครับ <laughs> มาอีกสักยกหนึ่งก็แล้วกันนะครับยังไงผมก็อยู่แรงทองแล้วนะก็อันดับ1มีคู199เนี่ย อันดับ199เลยนะแล้วผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย ต้อง2ทีนะครับถึงจะถึงนะครับ เราก็พอรู้ค่าพลังของมันแล้วนะเฮ้ย ตาต่อไปมันอาจจะอ่อนให้เราก็ได้นะ <laughs> บางทีมันจะจัดแข่งมันจะแข่ง3ตานะครับบางทีก็แข่ง2ตาแล้วก็อ่อนให้ตาหนึ่งนะครับอ่ะมาตาสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะไดโนเสาร์ผมไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะอย่างนี้ก็พอ พอไปวัดไปวาได้ <laughs> พอไปวัดไปวาได้มั้งนะ <laughs> โอ้ดูท่าแล้วนะครับ แต่ว่าไอตัวแรกนี่ก็พอดูดีนะครับไอตัวหลังๆนี่สิ <laughs> ผมจะป้องกัน1ไว้ก่อนแล้วกัน ป้องกันหนึ่งไม่ตายแน่เพราะว่าไดโนเสาร์ผมยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะแต่การแพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ว่าส่วนมากมันจะจัดมาให้เรานะผมจะพูดให้ฟังบางทีสามตาจะอ่อนให้ตาหนึ่งนะครับสามตาแข็งจะจัดอ่อนมาตาหนึ่งนะครับแล้วก็ บางทีก็ สองตาแข็งก็จัดอ่อนมาให้ตาหนึ่งนะครับดังนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับบางทีบางคนก็ยอมแพ้นะครับยอมอะไรนะครับแต่ผมไม่ยอมแพ้แน่นอนสู้ขัดใจนะครับมาเลย ไม่งั้นผมจะได้กักเงินมาอ้าวตายแล้วชิบหายโมตะโม <laughs> เฮ้ยลืมเลยตายแล้ว <laughs> โมตะโมอยู่นะครับชิบหายแล้วมีสามป้องกันหนึ่งจะไปอยู่ได้ไง เอื้อ บางครั้งบางคนยอมแพ้นะเห็นไหม ผมเล่นอ่ะผมไม่ได้อยู่แรงสุดท้ายแต่ว่าผมก็อยู่แรงทองตลอดนะครับ เพราะเป็นการที่ผมไม่ยอมแพ้ครับ ตาหน้ามันมีสามแล้วป้องกันสามไปก่อน เอาสแต็กหน่อยอย่างน้อยๆล้มได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ เฮียเลือดเลอะกว่าเราเป็นครึ่งอ่ะ พลังโจมตีก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ผมไม่ยอมหรอกนั่นไงเห็นไหม <laughs> มันคิดว่ามันแกล้งนะครับมันจะโจมตีอย่างเดียว ผมก็จะเก็บไว้เพื่อนสี่นะครับล้มได้ตัวหนึ่งก็ยังโอเคล่ะก็ต้องฟินบ้างล่ะ <laughs> เผื่อล้มได้สองตัวด้วยผมจะพูดให้ฟังนะครับโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งนะครับเอื้อผมตายเรียบร้อยมันพอเดาได้แบบมันเห็นผมไม่เปลี่ยนตัวนะครับ พวกนี้ฉลาดจัดจัด1 2 3 4 5โอ้6 7เลยเหรอแล้วป้องกันหนึ่งโหกูก็ไม่รอดแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะตบมันหมาน้ำพิฆาต ไม่นะ ขวนหน้าก็ให้ไม่หล่อเท่าเราหรอกไอ้หน้าเขียว <laughs> โอ้ยนี่ก็เขียวมาเลยทีเดียววิห่างปลาด้วยอ่ะนี่แสดงว่ามันผสมกับปลามาใช่ไหมผมโดนโจมตีสามผมไปแล้ว เอ้ยเกือบชนะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกตัวแรกมาดีๆนะ <laughs> โอเคผมก็รับได้นะถึงจะแพ้ อ่ะไดโนเสาร์ผมก็ยังเหลืออีกต้องกระตั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เอาไว้ตีแล้วกันนะแล้วยังไงก็เดี๋ยวก็คลิปหน้าผมก็จะสรุปแรงให้ฟังกันแล้วกันตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าคลิปวิดีโอมันก็เริ่มจะยาวแล้วนะก็มาตีเอาสนุกเอามันไปแล้วอะโอ้โห ได้เหรียญจอนด้วยอะแจ๋วจัด <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับรู้สึกยังไงแรงกดดันไหมอะไรไหมนะครับพูดได้นะถ่ายทอดกันได้นะครับจะได้เล่าสู่ประสบการณ์กันฟังนะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าใครชอบมากก็ดู 4-5 ครั้งเลยถ้าชอบสุดๆก็ดู 7-8 ครั้งเลยแต่อย่าพลาดไม่ได้นะถ้าชอบกันนะฝากกดติดตามเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยพอลามีคลิปอะไรใหม่ๆของผมมามันจะได้แจ้งเตือนคลิปแรกๆครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเว้ย <laughs>